จะตาเหยี่ยวแกมาที่นี่ทำไม
ไม่ต้องโวยวาย ฉันไม่ได้มาหาพวกแก พวกเสนาธิการอยู่ไหน มาตั้งแคมป์บนเกาะแบบนี้ ช่างใจเย็นเหลือเกินนะ
กัปตันครับ อ๋อ ตาเหยี่ยว
ไงเจ้าตาเหยี่ยวแปลกจังที่นายมา ตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีนะ จะมาท้าสู้กับฉันเหรอ
ฉันเลิกคิดที่จะตัดสินแพ้ชนะ กับคนเสียแขนอย่างแกไปนานแล้ว เลยพอนึกถึงเรื่องที่แกเคยเล่าให้ฟังขึ้นมา เรื่องของเด็กที่น่าสนใจ ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง
<laughs> มาแล้วเหรอลูฟี่